สวัสดีครับพบกับไปเช่นเคยครับที่บริษัทเพชรยนต์นะครับสาขาสุวินทวงศ์สาขาสามนะครับมีนบุรีหนองจอกนะวันนี้อัปเดตสต็อกนะครับกระบะทุกคันมีโปรให้นะครับเดือนเรียกว่าสิ้นปีแล้วนะครับ สิ้นปีแล้วเดือนสุดท้ายแล้วนะครับจัดโปรให้ทุกคันเลยนะครับ รถแลกแจกแถมกันไปเลยสำหรับใครที่หารถกลับบ้านนะครับกระบะสวยๆมีให้ครบตรงนี้วันนี้เรียงสวยเลยนะครับเรียงใหม่บางครั้งก็ซื้อเข้ามาใหม่หลายคันนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับกระบะตรงนี้ทุกคันนะครับย้ำว่าทุกคันเนี่ยเดิมๆนะครับไม่มีจมน้ำพลิกคว่ำแน่นอนนะครับ เล่มมีให้พร้อมโอนนะครับซื้อสดซื้อผ่อนได้หมดเลยทำสัญญาถึงหน้าบ้านนะ ดูดูแล้วชอบคันไหนนะครับชอบปุ๊บ กดโทรหาหรือแอดไลน์มาก็ได้นะครับ เดี๋ยวเป้จะให้ข้อมูลกลับไปนะครับเริ่มตั้งแต่เลยนะครับราคารถเนี่ยมันจะมี สองแสน กว่าบาทก็มีนะครับ สามแสน สี่แสน นะครับถ้าปีใหม่ๆหน่อยก็ สี่ ห้าแสน นะครับ หก เจ็ดแสน มีครบหมดเลยเดี๋ยวเริ่มจากหล่อๆ X Series ก่อนเลยนะครับ D-Max X Series หนึ่งจุดเก้า นะครับตัวนี้รุ่นพิเศษปียี่สิบสอง ไปมีสามคันใน X Series ที่สวยแบบนี้นะครับ สติกเกอร์คาดนะครับตรงกลางแบบนี้รถตัวนี้เป็นตัวรถสมรรถนะดีนะครับ ฟังก์ชันครบออปชั่นครบ ได้ในเรื่องของตัวชุดแต่งครบๆเลยนะครับ ทะเบียนสี่สามสามแปดนะครับขายอยู่นะครับ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน ปียี่สิบสอง ไม่ สี่หมื่น ถ้าราคาถูกๆก็มีต่ำกว่านี้ก็หมื่นหนึ่งนะครับ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน มีให้เหมือนกันอยู่ตรงนู้นนะครับโน่นโน่นโน่นอยู่ใกล้ๆกันนะครับ เป็นตัวรถที่ได้เรื่องของสมรรถนะดีนะครับ หนึ่งจุดเก้า หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้า roll bar มีครบ ด้านในนะครับ ตัวนี้เบาะเป็นเบาะหนังทั้งหมดนะ roll bar นะครับ คือติดมาให้ครบแล้ว บางช่วงจังหวะอาจจะมีแสงย้อนบ้างนะครับขออภัยด้วยนะ กล้องหลังมีครบเบาะหนังนะครับ นี่คือ X Series ผ่อน หมื่นสาม หมื่นสี่ ฟรีดาวก็ได้ครับเงินเดือน สองหมื่นห้าพัน ถ้าคันนี้ซื้อนะ สองหมื่นห้าพัน ครับซื้อได้แต่ถ้าถ้าดาว สองหมื่น ห้าหมื่น แสนหนึ่ง สองแสน ได้เหมือนกันนะครับ ดาวเยอะก็มีส่วนลดดอกเบี้ยด้วยนะครับ มันมีส่วนลดด้วยนะครับเรื่องดอกเบี้ยโคตรสวยเลยนะครับปียี่สิบสองนะยังว่างอยู่นะครับยังว่างอยู่ใครสาย ISUZU ไม่ควรพลาดนะครับและใครหารถเกียร์กระปุกนะนี่เลยสีขาวทะเบียนเจ็ดศูนย์เจ็ดหกครับเป็นรถโฉมของปีสิบเก้านะครับ คันนี้ผมแนะนำให้รีบซื้อนะเพราะมันจะหมดโปรดอกเบี้ยพิเศษแล้วนะครับ ดอกเบี้ยถูกนะ ดอกเบี้ยถูกนะครับสีขาวสี่ประตูขายอยู่แค่อยู่แค่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ ซื้อสดซื้อสดซื้อผ่อนก็ได้ นะสี่ประตูตัวสูง Prerunner นะครับ ไมล์ เก้าหมื่น โล รถปีสิบเก้า เบาะได้เป็นเบาะหนังเรียบร้อยนะครับ เบาะหนังเกียร์กระปุกหก speed เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม มีให้ครบ ขับดีนะครับ สมรรถนะดีนี่พรม สาม ดี ติดมาครบ แป้นเบรกคันเร่งคลัตช์ทุกอย่างยังใหม่กริบนะครับ ไม่มีน้ำท่วมนะ ไม่มีน้ำท่วมนะครับ สภาพแบบนี้ซื้อได้นะครับ ตัว E นะ ตัว E ยกสูงนะครับ ไฟหน้า multi-reflector เรียกว่าตัวหน้าหล่อแล้วกันนะครับ เกียร์กระปุกไปแล้วนะครับ ถ้าเกียร์ออโต้ล่ะเพิ่ม ห้าหมื่น อ่ะ เพิ่ม ห้าหมื่น ได้เกียร์ออโต้นะครับ คันนี้อยู่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน ได้เกียร์ออโต้ครับ ทะเบียน สองหกหนึ่งสาม อันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะ สีบรอนซ์เงิน ตัวหน้าหล่อเหมือนกันนะครับ ปีใหม่กว่าหนึ่งปีนะครับ ได้ปี ยี่สิบ เคลลี่บอยมีครบ เบาะเดิมๆเป็นเบาะผ้านะครับ เบาะผ้าเกียร์ออโต้ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม มีให้บลูทูธครบ ไมล์แสนกว่าโล ประวัติศูนย์นะ คันนี้ประวัติศูนย์นะครับ รถหน่วยงานนะครับ รถหน่วยงาน ถ้าคันขาวรถบ้านนะครับ คันนี้รถบ้าน คันนี้รถหน่วยงานนะครับ สีบรอนซ์นะ สภาพสวยๆเดิมๆนะครับ <coughs> ส่วนต่อไปครับจะเป็นนาวาร่า ถ้านาวาร่าเนี่ยเน้นในเรื่องของออปชันนะครับ เป้ก็ใช้นาวาร่าอยู่นะครับ ออปชันเยอะนะครับ ตัวนี้เหมือน Pro ทู เอ็กซ์ เลยนะครับ เหมือนการต่างในเรื่องของสีแม็ก แล้วก็ชุดแต่งราวบาร์หลังคานะครับ ไม่มีนะ ต่างแค่นี้ที่เหลือหน้าเหมือนกัน ไฟหน้าเหมือนกันนะครับ ไม่มีไฟตัดหมอก ต่างกัน สามสี่ อย่างแค่นั้นนะครับ สเปคคล้ายกันเลยนะครับ เครื่องตัวเดียวกันนะ เครื่องหนึ่ง เอ้ยไม่ใช่เครื่อง สองจุดสาม นะครับ ตัว E Turbo คู่นะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้า เหมือน Pro ทู เอ็กซ์ เลยนะครับ คันนี้ออกใหม่ก็ เก้าแสนเก้าหมื่น นะครับ วันนี้คุณจับต้องจับต้องได้ในราคาแค่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน เกียร์ออโต้ สี่ ประตูนะครับ เกียร์ออโต้ สี่ ประตูนะครับ เรทผ่อนประมาณ แปดพันเก้าร้อย อันนี้คือแบบว่าคำนวณหมดแล้วนะครับ เจ็ดปี แปดสิบสี่ งวดนะครับ สีบรอนซ์นะ สีบรอนซ์เงินนะครับ ถ้าเป็นตัวแคปจะอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับ ผมก็มีให้เหมือนกัน ตัว E เกียร์ออโต้ครับ นี่ประวัติศูนย์แท้ ไม่เดิมไม่แท้ประวัติศูนย์นะครับ จอครบ กล้องครบ เบาะหนังแบบนี้ ได้เบาะหนังนะครับ กล้อง สามร้อยหกสิบ เลย อ่า นาวาร่านะครับ ขึ้นชื่อ ขึ้นชื่อเรื่องความแรง ออปชั่น ให้มาครบจริงนะครับ เคลบอยหลังคามีให้ครบนะครับ ถ้าจะไม่เอาก็บอกได้อยู่ถอดออกให้นะครับ เห็นไหมหน้าหล่อสวยๆครับ มีเรียกว่ากล้องนะครับ วิวอลาวสามร้อยหกสิบ มีให้ด้วยนะครับ กล้องรอบคันมีครบเลย คันนี้ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ ซื้อสดได้ซื้อผ่อนได้ครับ ส่วนคันต่อไปนะครับ จะเป็น Revo และ Revo นะครับ ตัวนี้เป็นตัวรถปี ยี่สิบเอ็ดจุดยี่สิบสอง ซึ่งค่อนข้างใหม่เลยนะครับ รถ สอง ปี สาม ปีแค่นั้น ทะเบียน สองหกสามศูนย์ นะครับ ขายในราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะ Revo หน้าหมูป่า Revo หน้าหมูป่านะครับไฟหน้า multi-reflector cab เกียร์ออโต้ด้วยนะครับ ได้ cab เกียร์ออโต้ นะครับ คันนี้นะครับเป็นเกียร์ออโต้นะหน้าหมูป่าตัวใหม่ ตัวนี้จะได้ช่วงล่างแบบ Superflex ครับช่วงล่างแบบ Superflex สีดำหล่อๆนะครับหล่อดุดันเลยนะครับสภาพนี้รถสวยงาม นะครับรถสวยงามนะใครชอบก็จัดได้เลยนะครับ ถ้าเป็นสี่ประตูเกียร์กระปุกจะมีอีกคันหนึ่งนะครับ ขายอยู่ห้าแสนแปดหมื่นเก้าอ่า คันนี้ก็ว่างนะครับผ่อนประมาณ เก้าพัน แล้วกันนะครับประมาณ เก้าพัน ให้ดูด้านในก่อน Revo ก็ขึ้นชื่อในเรื่องของความถึกความทนนะครับ แล้วก็เป็นรถแบรนด์หลักแล้วกันนะครับยอดจัดเยอะ ฟรีดาวก็ได้นะครับ วิ่งได้เป็นล้านกิโล cab เปิดได้แบบนี้ไม่แสนสาม มีจงมีจอครบ ทุกคันนะครับ รถทุกคันของเป้นะครับตอนนี้แถมประกันเครื่องเกียร์ซ่อมศูนย์ให้นะครับฟรีหนึ่งปีนะ ฟรีหนึ่งปีนะครับซ่อมศูนย์นะแถมให้นะครับมูลค่าเป็นแสนส่วนคันนี้ครับเป็นตัว X Series สี่ประตูนะครับตัวสูงนะเครื่อง Highlander แล้วนะครับ หนึ่งจุดเก้า ทะเบียนหกสี่หนึ่งหนึ่งครับ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน รถปียี่สิบสองไม่นะครับ เจ็ดหมื่นโลเอ้ยขออภัยครับ หกหมื่นห้าพัน นะครับไม่หกหมื่นห้าพัน สี่ประตูนะเป็นคู่แข่งของตัว อ่าล็อกโคนะครับตัวนี้นะ หล่อจริงสวยจริงนะครับ ยางใหม่สี่เส้นแถมให้ด้วยนะคันนี้แถมยางสี่เส้นด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าใครชอบสายกระบะที่เป็นแบบใช้งานกึ่งบรรทุกได้นะครับใช้งานทำมาหากินได้คันนี้ตอบโจทย์นะครับสี่ประตูตัวเตี้ยนะ ยางใหม่แม็กแท้นะครับแคริบอยมีครบ สี่สองสองหนึ่งนะครับหน้าหมูป่าตัวใหม่ ราคาขายอยู่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับไม่แสนเดียว แล้วดูยางนะ ยางใหม่กิฟเลยนะครับ Open Country A ทับ A A ทับ T นะครับออโต้นี่ ยาง Toyota ไทย Toyota ไทยนะครับ ยางใหม่ๆเลยนะครับสวยจัดเลยนะครับ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน คันนี้ผ่อนประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย ถึง แปดพัน ถ้าฟรีดาว แปดพัน แล้วกันทวนๆนะครับ แปดพัน นะ มีหลังคาให้ครบนะครับเบาะผ้าเดิมเดิมเกียร์กระปุกหกสปีดไมล์แสนสามพันโล ไมล์แสนสามพันโลนะครับได้รีโว ถ้ารีโวเนี่ยมีเยอะนะครับมีเยอะ ISUZU ผมก็มีเยอะนะครับ แล้วก็ cab ถ้า cab เนี่ยตรงนี้จะเป็นตัวตัว mid เนาะสเปคตัวรองท็อปนะครับ มันจะมี Entry Mid High นะครับ ทะเบียนสี่ห้าศูนย์ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน ปียี่สิบสองไมล์หกหมื่นเก้าพันนะครับ สองจุดสี่ Z Edition กระจกปรับไฟฟ้า นะครับ กระจกปรับไฟฟ้านะนี่ด้านในนะครับใหม่ๆเบาะหนังด้วยไมล์หกหมื่นเก้าพันคันนี้ไมล์น้อยมากนะเกียร์ออโต้ ไมล์หกหมื่นเก้าพันนะครับ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน นะครับ มีสามเฉดสีนะ เพราะตัว Entry มีอีกสองคันจะเป็นสีเทาดำนะครับ เกียร์ออโต้เนี่ยเน้นในเรื่องของการบรรทุกการใช้งานนะครับ ขึ้นลงสะดวกง่ายนะครับขนคงขนของนะครับขนของไปค้าขายต่างๆง่าย ขึ้นลงไม่ต้องเขย่งนะครับยังว่างอยู่เกียร์ออโต้นะ ได้เกียร์ออโต้ด้วยนะครับ อีกห้าคันตรงนี้จะเป็นนาวาร่านาวาร่าสามคัน แล้วก็ REVO ตัวท็อปนะครับ อีกสองคัน ถ้าคันที่เป้อยากแนะนำนะเนี่ยนาวาร่าคันนี้ซื้อนะครับ คุ้มออกใหม่ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน ป้ายแดงนะครับ ตัว V ด้วยนะครับ ตัว V จะได้ฟังก์ชันเยอะกว่าตัว อี แอล นะครับ กล้องรอบคัน ฝาท้ายเดิม แม็กเลเนอร์ใส่มาครบสีบรอนซ์เงินนะครับ แม็กขอบ สิบแปด ตัวเบาะเบาะผ้านะครับ เบาะผ้าเดิมๆนะครับ มีแอร์หลังครบแบบนี้ คันนี้ได้เกียร์ออโต้นะ ราคาแค่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับ แถมประกันเครื่องเกียร์ไมล์แสนสอง รถปี สิบเก้าจุดยี่สิบ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน ผ่อน เจ็ดพัน กว่าบาท อันนี้คุ้มจริงนะครับ รถสวยรถคุ้มนะครับ อันนี้สวยคุ้มจริงนะครับ นาวาร่าเป็นตัวเคลิเบอร์นะครับ สี clean clean สวยๆใสๆนะครับ สภาพสวยใสสะอาดสะอ้านนะ แบบนี้ซื้อได้นะครับ แบบนี้ซื้อได้ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับ กระบะดีเซลนะ ถ้าใครหาตัวท็อปตัวไฮไปมีสองคันนะครับ มีปี ยี่สิบเอ็ด และปี ยี่สิบสาม นะครับ ถ้าตัวนี้ปี ยี่สิบเอ็ด ขายอยู่นะครับ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน แต่ปี ยี่สิบสาม น่าจะน่าจะประมาณ อ่า เจ็ดแสนกว่านะครับ เพิ่งเข้ามาสีบรอนซ์เนาะ แต่ตัวไฮนี่ท็อปสุดเลยตัวนี้นะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ เซ็นเซอร์รอบคัน ปี ยี่สิบเอ็ด ไมล์แสนสามหมื่นเจ็ดพันโล สีขาวนะครับ ตัวท็อปนะ เนี่ยครับตัวท็อป เบาะหนังกล้องหลังครบ เซ็นเซอร์รอบคัน อย่าให้ดูด้านในด้วยนะครับ รถคันนี้ได้การตรวจแล้วนะครับ ห้าดาวเกรด A แอร์ออโต้นี่ครับ สภาพสวยๆ เดิมๆ สเปคคุ้มนะครับ แอร์หลังมีครบพร้อม นี่แอร์หลังครบนะครับ แอร์หลังครบเบาะหนัง รถสวยนะ รถสวยคันนี้นะครับ ถ้าผ่อนนะครับ หมื่นสอง หมื่นสาม นะครับ หมื่นสอง หมื่นสาม นะ เงินเดือนสองหมื่นขึ้นไปซื้อได้นะครับ คันนี้คนที่จะฟรีดาวน์นะ ถ้าดาวน์ไม่ต้องถึงก็ได้ สองหมื่นก็ได้นะครับ ถ้าหมื่นแปด หมื่นเก้าก็ดาวน์หน่อยนะครับ ค่างวดคิดง่ายครับ แสนละสองพันนะครับ แสนละสองพันประมาณนี้นะครับ ส่วนคันนี้จะเป็นตัว Navara Black Edition นะ สีดำ เกียร์กระปุก หก สปีด คันนี้ไมล์สองหมื่นเก้าพัน ไมล์โคตรน้อย Black Edition นะครับ หล่อๆ สวยๆ ผ่อน เจ็ดพัน กว่าบาท สีดำนะครับ เบาะหนัง กล้องถอยครบ Black ก็คือดำนะครับ ในในเรื่องของความดุดันนะครับ ชุดแต่งครบเรียบร้อย ยังว่างอยู่ นะครับ ไมล์สองหมื่นเก้าเองนะครับ ราคาขายอยู่สี่แสนนะครับสามแสนเก้าหมื่นเก้าพันบวกพันหนึ่งก็เป็นสี่แสนพอดีนะครับสามแสนเก้าหมื่นเก้าพันครับ แต่ถ้าคุณจะเอาเกียร์ออโต้นะครับ ที่เป็น Caliber clean clean คันนี้ครับสามแสนแปดนะสามแสนแปด สามแสนแปดหมื่นนะครับ ปีสิบเก้าไมล์แสนหนึ่งหมื่นเก้าพันโลสามแสนเจ็ดหมื่นเก้าสองจุดห้าตัว V ตัว V นะครับ สีขาว clean clean สวยๆนะเนี่ยยังว่างอยู่เช่นกันนะครับ แล้วก็แคปเตี้ยนะครับ แคปเตี้ยนี่ก็มีประมาณราคาอยู่ประมาณ สามเก้าเก้า ถึง สี่แสนกว่าบาทนะครับ จะอยู่จะอยู่ใน rate ประมาณนี้เพราะถ้าแคปเตี้ยนะครับ ราคาถูกนะ แล้วก็ปีใหม่นะครับ ปีใหม่สภาพสวย ใช้ดี ถ้าตัวนี้ใช้ดีนะครับ ประหยัดน้ำมันรีโวนะ ตัวเตี้ยนะครับ ผ่อน เจ็ดพัน กว่าบาทเนี่ยยังว่างอยู่นะครับ ยังว่างอยู่ทั้งนั้นนะครับ ลูกค้าชอบคันไหนยังไงบอกกันได้เลยนะครับ แอดไลน์มาสอบถามไปได้เบอร์นะครับ ด้านล่างขวามือ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด แอดไลน์มาทักมาได้เลยครับ